ชุดสัญลักษณ์ตัวเลขหมายเลขสาม เป็นชุดสัญลักษณ์ตัวเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น เป็นชุดสัญลักษณ์ตัวเลข ที่ส่งมาบอกเราว่า เรากำลังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่เรานับถือกำลังติดตามเราอยู่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นใดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมา พระแม่กาลี พระแม่ลักษมี พระแม่สุรสวดี พระพิฆเนศ พระศิวะ พระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พญาครุฑ พญานาค หรือครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็นเหล่าอื่นที่เราเคารพนับถือ เป็นชุดสัญลักษณ์ตัวเลขที่บอกว่าสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับเรา บางครั้งเราอาจเห็นชุดสัญลักษณ์ตัวเลขหมายเลขสาม ไปยังสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมักเกิดกับผู้ที่มีเทพคุ้มครอง มีเหล่าทวยเทพคอยติดตาม ก็มักจะเห็นชุดสัญลักษณ์ตัวเลข นี้อยู่บ่อยๆ เช่น เวลาเดินทางไปไหนมาไหน หรือเวลาที่ต้องการกำลังใจ เพื่อเป็นการบอกว่าเราไม่ได้เดินทางเพียงลำพัง แต่ยังมีเพื่อนที่มองไม่เห็น ร่วมเดินทางไปกับเราด้วย เพื่อให้เรารู้สึกอบอุ่นและมั่นใจ เมื่อเราพบชุดสัญลักษณ์ตัวเลขหมายเลขสาม ก็ไม่ต้องกลัว เพราะเป็นชุดสัญลักษณ์ตัวเลขของพลังงานที่มองไม่เห็นในด้านดี